สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Moofon channel แล้วนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกหนุ่มกินกับข้าวเหนียวนะคะ วันหยุด ส่วนประกอบง่ายๆค่ะ ก็มีพริกหยวก แล้วก็หนูจะใส่มะนาวด้วย หนูชอบเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกแดง กระเทียม หอมแดง เครื่องปรุงก็มีแค่สองอย่างค่ะ น้ำปลาร้าหม่ำๆกับผงชูรสค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะเอาพริกกระเทียมหอมแดงลงไปคั่วนะคะ คั่วไฟอ่อนให้สุกนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาตำ ส่วนพริกหยวกของเราก็จะเอาไปจี่ทีหลังนะคะ เราไม่ได้ก่อไฟจี่เนาะ เพราะว่าเราเร่งด่วนเนาะ ทำสูตรเร่งด่วน แล้วก็คั่วเลยค่ะ คั่วจนหอมสุกเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมทั่วห้องเลยตอนนี้ โอเค สุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้เลย แล้วเราจะคั่วพริกลูกหยวกต่อ ย่างไฟอ่อนๆค่ะ โอเค ตามด้วยพริกหยวกเลยค่ะ ตัดครึ่งนะคะ เพราะว่าลูกมันยาวมาก โอเค ย่างไฟเบาๆนะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆ หิวข้าวเราก็ต้องใจเย็นนะคะ สลบแล้วนะคะ พริกหยวกของเรา เติมน้ำนิดนึงแล้วหนูก็อบไว้ เรียบร้อย ได้ประมาณนี้ เตรียมตำเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ ลอกเปลือกออกก่อนนะคะ ลอกเปลือกออกจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบของเราไม่ง่ายและก็ไม่ยากค่ะ เรามาเตรียมตำกันเลยค่ะ เราก็ใส่พริกหอมดีหอมแดงกระเทียมที่เราคั่วไว้นะคะ ตำเลยค่ะ ตำให้แหลกเลยนะคะ ตำให้ละเอียดไปเลยอันนี้ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกหยวกของเราลงไป ตำต่อเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสค่ะ โอเค ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่ปลาร้าหม่ำๆลงไปสักสองช้อนนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปนิดนึงค่ะ หนูชอบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ สูตรของหนูเอง ทำกินเองที่บ้านนะคะ โอเค โคเลเลยค่ะ โคเลเลยค่ะ โคเลโคเลแล้วก็ชิมดูนะคะ บ้านหนูเรียกอีกภาษาหนึ่งก็คือ แจ่วบักพริกหยวกจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำแจ่วบักพริกหยวกหรือน้ำพริกหนุ่มภาคเหนือนะคะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้า ขอบคุณที่ดูเข้ามาดูคลิปนะคะ ใครอยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ ผิด ผิดถูกอย่าว่าหนูนะ หนูทำกินเองที่บ้านค่ะ